สวัสดี ฉันคือสายลับยี่หวา ฉันทำได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเสยผม แล้วก็เสยผม วิ่งไล่จับฝ่ายอธรรม งานบูฉันก็ทำได้นะ กังฟู
Like a spaceship. Yeah, they just wanna see us basic. But the real here now, they
บูอีกแล้ว
took losses, yeah, now it's
ฉันเท่ด้วย เฮ้ยพี่ดันพี่ดัน
Love forgive me.
เอออันนี้แหละถูกแล้ว
Yeah.
เฮ้ย โคตรเท่ว่ะ สวัสดีสายลับยี่หวาเซนเซอร์ของเราได้แจ้งว่าดรคิวท์คัมเบอร์ ได้สร้างเครื่องทำไส้กรอกมรณะ ทางเราก็ไม่รู้ว่าเขาทำมันเพื่ออะไร ไปสืบแล้วจัดการซะ หยุดนะเว้ย อ้าว สวัสดีสายลับยี่หวา กับดัก โอเค แล้วนี่จะทำอะไรกับไส้กรอกเหรอไอเดี๋ยวฉันจะเล่าที่มาของแผนนี้ให้ฟัง ตอนเด็กๆ ที่ฉันอายุห้าขวบ บ้านฉันจนมาก ฉันก็เลยต้องทำอาชีพขายไส้กรอก แล้วยังมีเด็กคนหนึ่ง เขามาบูลลี่ฉัน ฉันก็เลยผลิต เครื่องทำไส้กรอกมรณะมาไงล่ะ คนที่ได้กินไส้กรอกของฉัน จะกลายเป็นปีศาจและจะได้มาช่วยยึดครองโลกของฉันนี่ล่ะ ฮ่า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  เพียงแค่ฉันกดปุ่มนี้ แล้วเล็งไปที่บ้านเมือง ทุกคนก็จะได้กินไส้กรอกของฉันกันล่ะฮ่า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  เฮ้ยเธอหนีจากกับดักที่ไหนอะ โยนไปซะเถอะ พอ โอเคฉันยอมไปก็ได้ <coughs> เออ เสร็จแล้วยิว
Uh, this is what they've been waiting for, man. Let's go dumb, eight ish, and be up like a spaceship.
คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนเรื่อง Phineas and Ferb นะคะ ขอบคุณค่ะ สารพี
สายลับไม่ใช่สารับ
สายละพี
ไป
The Cucumber ทำให้เราไม่มีไส้กรอกกิน คลิปวิดีโอนี้นะคะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก